ซีรีส์เรื่องนี้ใครรอไม่รอผมไม่รู้ครับ แต่ว่าหมีมูฟวี่รอแน่นอน เพราะ 1899 คือผลงานชิ้นเดียวกันกับผู้กำกับและคนเขียนบทของ Dark นั่นเองครับ หนึ่งในซีรีส์ที่ผมคิดว่ามันยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่เคยดูมา แม้จะชวนงง แต่ก็ต้องบอกว่ามันลึกล้ำเหมือนกันครับ ซึ่งต้องบอกว่า 1899 ก็มาในธีมมึนๆงงๆแบบเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่ามันจะสนุกไหมยอดเยี่ยมแบบเดียวกับที่ซีรีส์ก่อนหน้าของมันหรือเปล่า วันนี้เนี่ยจะขอแบ่งปันความคิดเห็นส่วนตัวให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันครับ ส่วนสำหรับใครที่ดูจบแล้วครับ เราก็มีพูดถึงแบบคุยกันหลังดูด้วย ใครอยากจะเจาะลึกหลังดูจบเนี่ย ช่วง part ที่ 2 ของคลิปเราก็มีพูดถึงมันด้วยครับ แต่ก่อนอื่นนะครับต้องขอขอบคุณสปอนเซอร์ของเราอย่าง โอพัฟกันก่อนเลย ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเติมความร้อนแรงให้กับชีวิตคำตอบก็คงจะเป็น โอพัฟ Spicy นี่แหละครับ ขนมจากธัญพืชเคลือบซอสรสเกาหลี รสชาติร้อนแรงมี 2 รสให้เลือกครับ ซองแดง Sweet Korean เผ็ดหวานแบบกำลังดี พร้อมผงเติมความเข้มข้น เพิ่มความนัวมากขึ้นไปอีก อีกอันหนึ่งก็คือ Extreme Spicy Korean ซองดำครับ ความเผ็ดเต็ม max ชนิดที่ว่าผมต้องให้ 10 เต็ม 10 ถ้าใส่ผงเติมเข้าไปอีกคะแนนคงจะพุ่งถึง 100 และตอนนี้ โอพัฟ Spicy ก็มีโปรโมชั่นพิเศษด้วยครับ เพียงซื้อ 1 ซองก็แถมอีก 1 ซองครับ ตั้งแต่วันที่ 24 พฤศจิกายน ถึง 23 ธันวาคม 2565 สามารถซื้อได้ที่ 7-Eleven ทุกสาขาครับ 1899 นั้นเล่าเรื่องราวบนเรือข้ามสมุทรลำใหญ่ที่ชื่อว่าเคเบิลลอสครับ ที่มันกำลังออกเดินทางจากลอนดอนไปอย่างนิวยอร์ก ระหว่างนั้นเองก็เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้น กัปตันนั้นได้รับสัญญาณปริศนา มันมาจากเรือที่ชื่อว่าโพรมีธีอุส เรือข้ามสมุทรแบบเดียวกันที่หายไปเมื่อ 4 เดือนก่อนหน้า พร้อมด้วยผู้โดยสารมากกว่าพันชีวิต แล้วมันมาปรากฏขึ้นที่นี่ได้ยังไง ใครกันแน่ที่เป็นคนส่งสัญญาณ แถมสภาพของเรือลำนั้นเองก็ทั้งเงียบและก็วังเวงผิดปกติ คำถามมากมายเกิดขึ้นเต็มไปหมด มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ ทั้งหมดนี้หาคำตอบได้ใน 1899 ครับ ต้องบอกว่านี่น่าจะเป็นซีรีส์ที่ผมรู้สึกเหนื่อยพอสมควรกว่าจะดูจบครับ ไอ้ปวดหัวหรือว่างงเนื้อเรื่องมันก็ส่วนหนึ่งนั่นแหละ แต่เหตุผลหลักจริงๆแล้วน่าจะเป็นเพราะว่าผมไม่ได้สนุกไปกับตัวซีรีส์เท่าไหร่ครับ เดี๋ยวค่อยมาว่ากันว่าทำไมถึงรู้สึกแบบนี้ ก่อนอื่นต้องขอเปิดด้วยประเด็นสุดฮอตของ 1899 ก่อนครับ เข้าใจยากไหม งงเท่า Dark หรือเปล่า ผมขอตอบเลยว่ามันไม่ขนาดนั้นครับ อันที่จริงตัวเรื่องค่อนข้างจะตรงไปตรงมา เนื้อหาทั้งหมดก็ไม่ได้เยอะยาวอะไรขนาดนั้น แต่ที่มันดูซับซ้อนก็เพราะว่าวิธีการเล่าของมันเนี่ยแหละครับ 1899 นั้นเป็นซีรีส์ที่เล่นท่ายากมากจริงๆครับการเล่าสลับไปสลับมาตัดกันไปจนคนดูเนี่ยมึนกันไปข้างหนึ่งเลยครับตัวละครในเรื่องก็มีค่อนข้างเยอะแถมแต่ละตัวก็มีปมเป็นของตัวเองอีกตัวซีรีส์ก็พยายามจะเล่าทั้งหมดเลยนะครับมันก็น่าสนใจบ้างบางอันมันก็ไม่น่าสนใจแถมยังเล่ามาแบบยับยับครับไม่ได้มาแบบปะติดปะต่อปมต่างๆถูกทิ้งไว้กระจัดกระจายเต็มไปหมดซึ่งก็เข้าใจแหละครับว่าปมเหล่านี้เนี่ยมันคงจะมีความหมายในอนาคตแต่ด้วยความเยอะของมันนี่แหละครับทำให้ประเด็นหลักของเรื่องที่เกี่ยวกับเรือปริศนาเนี่ยกว่าจะได้เล่ามันก็กินเวลาไปนานโขเลยแหละครับกว่าจะเดินเรื่องให้ไปต่อเนี่ยมันก็ถึงท้ายๆตอนแล้วแล้วมันก็ตัดจบแบบนั้นเสมอเลยผมสรุปได้เลยว่า 1899 นั้นมีวิธีการเล่าที่ค่อนข้างกักมากทีเดียวครับเป็นซีรีส์ที่ปิดบังเนื้อหาหลักของมันเอาไว้นานมากๆถ้าเกิดว่าใครหลับก่อนผมก็ไม่ว่ากันครับเพราะว่าผมก็เกือบจะหลับไปหลายทีเหมือนกันเอาจริงๆแล้ว Dark ก็มาแนวนี้นั่นแหละแต่ว่าเนื้อหาระหว่างทางของมันทำออกมาได้เป็นธรรมชาติแล้วก็น่าติดตามมากกว่า 1899 จริงๆครับต่อมาครับปริศนาของเรื่องนี้มันดูลึกลับก็จริงเดายากมากก็จริงแต่มันมีจุดตายสำคัญอยู่ครับคือมันอิงไว้กับทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์เรื่องหนึ่งก็คือถ้าเกิดว่าใครเคยอ่านหรือว่าผ่านตามมาก่อนแล้วก็จะพอเดาเฉลยของเรื่องได้ทันทีซึ่งผมก็ดันเป็นคนนั้นซะด้วยนะครับประกอบกับเคยอ่านนิยายเรื่องหนึ่งที่มาทรงแบบนี้เป๊ะๆมันก็เลยยิ่งไปกันใหญ่ครับความลึกลับของเรื่องเนี่ยมันก็เลยดูน้อยลงไปซะหน่อยแต่ส่วนตัวแล้วคิดว่าต่อให้ใครไม่เคยอ่านมาก่อนเฉลยของ 1899 ก็อาจจะไม่ได้น่าพึงพอใจสำหรับทุกคนครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเทียบกับท่ายากในการเล่าระหว่างทางของมัน ฟังมาถึงตรงนี้เนี่ยผิดหวังกันหรือเปล่าครับคิดว่าผมจะอวยเรื่องนี้ใช่ไหมขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับผมไม่ได้ enjoy กับตัวซีรีส์มากมายเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดว่าเรามองกันอีกมุมครับ 1899 นั้นลงลึกถึงประเด็นที่ซีรีส์ต้องการจะสื่อเป็นซีรีส์ถ้าเกิดว่าเราดูแล้วไปคิดต่อได้จริงๆมันจะเพิ่มมุมมองแล้วก็ให้แง่คิดกับเราได้มหาศาลเลยทีเดียวครับแบบเดียวกับที่ Dark นั้นทำซึ่งเดี๋ยวเราเนี่ยจะไปคุยกันในช่วงหน้าว่ามันมีอะไรบ้างอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากพูดก็คือแม้ตัวซีรีส์จะเนือยๆเฉยๆครับแต่ว่าพอถึงตอนจบแล้วผมก็อยากดูซีซั่น2แบบสุดๆเลยแหละครับอยากรู้ว่ามันจะไปต่อยังไงมันจะกลายเป็นซีรีส์แนวไหนได้อีกก็รู้สึกว่าน่าตื่นเต้นกับมันจริงๆครับซึ่งถ้าเกิดว่าฟ้าไม่ถล่มดินไม่ทลายเรตติ้งไม่ดีหรือว่าทีมงานหมดไฟหรือว่ามีใครไปสบายซะก่อนซีรีส์เรื่องนี้ก็น่าจะได้ไปต่อแบบสบายๆครับลองดูกันครับซึ่งเรื่องนี้ผมก็จะไม่ขอให้คะแนนครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าดูถึงตอน4แล้วยังรู้สึกไม่คลิกก็แนะนำให้ดูไปถึงตอนที่8ถ้าเกิดว่าไม่คลิกอีกก็พอครับเพราะว่ามันมีแค่8ตอนนั่นแหละดูกันได้วันนี้ครับครบทุกตอนเลยที่ Netflix สำหรับใครที่ดูกันเรียบร้อยแล้วเราไปต่อกันกับเนื้อหาคุยกันหลังดูครับซึ่งเนื้อหาจากนี้จะเป็นการสปอยแล้วนะครับใครยังไม่ดูก็รบกวนข้ามไปก่อนแล้วค่อยกลับมาดูนะครับ เข้าใจแต่ไม่เข้าใจนี่น่าจะเป็นคำเดียวที่อธิบาย 1899 ได้เกือบทั้งหมดครับคือเข้าใจว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงแต่ทำไปเพื่ออะไรแล้วยังไงต่อนี่แหละครับมันเป็นคำถามตัวเป้งๆเลยซึ่งบางส่วนก็ยังคงไม่มีคำตอบให้ครับอาจจะต้องรอเฉลยกันไปในซีซั่นถัดๆไปแต่ผมเนี่ยจะพยายามเท่าที่ตัวเองมีข้อมูลในตอนนี้ก็แล้วกันครับคำเดิมเลยครับจุดเริ่มต้นคือจุดจบและจุดจบก็คือจุดเริ่มต้น มอยราหญิงสาวผู้ที่ต้องการจะหลบหนีจากความเจ็บปวดเธอไม่อาจยอมรับความจริงได้ครับว่าอีเลียดลูกชายนั้นกำลังจะตายนี่คือแรงจูงใจที่ก่อให้เกิดการสร้างโลกสมมุติและเรื่องราวใน 1899 ขึ้นมาครับอันนี้จริงเรื่องราวทั้งหมดของซีรีส์ในซีซั่นแรกก็มีเพียงเท่านี้จริงๆแต่ทุกคนก็อาจจะรู้สึกเหมือนกันว่ามันขาดอะไรไปบางอย่างหรือเปล่าเหมือนว่าเราเนี่ยเข้าใจแต่ก็ไม่เข้าใจเรื่องมันเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วแต่มันน่าจะมีครับซึ่งผมก็รู้สึกแบบนั้นครับหลังจากดูจบแล้วนั่งคิดทบทวนอยู่นานพอสมควรจนได้ทฤษฎีนี้ขึ้นมาแต่ต้องบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าทุกอย่างที่ผมกำลังจะพูดนี้เป็นความคิดส่วนตัวล้วนๆมันอาจจะมีผิดหรือเปลี่ยนแปลงไปได้ตามข้อมูลใหม่ๆที่เผยออกมาครับเราไปเริ่มกันเลยดีกว่าประเด็นแรกที่อยากจะพูดเลยก็คือ 1899 นั้นเป็นซีรีส์ที่ไม่ได้เล่ามาตั้งแต่จุดเริ่มต้นครับมันจงใจปล่อยว่างเอาไว้แล้วพาเรามาเจอกับตอนกลางไม่ก็ท้ายเรื่องโดยทันทีถ้าให้พูดแบบเข้าใจง่ายๆก็คือเหมือนว่าเรากำลังดูหนังไตรภาคครับเอาเป็นว่า The Lord of the Ring ก็แล้วกันแต่ว่าเราเนี่ยไม่ได้ดูภาค 1 และภาค 2 มาถึงก็ดูภาค 3 ซึ่งเป็นช่วงครึ่งหลังเลยก็ว่าได้ครับเราได้ดูว่าเรื่องราวทั้งหมดมันจบยังไงโฟโดต้องไปหย่อนแหวนลงบนภูเขาไฟเพื่อที่จะได้ชนะบอสใหญ่ที่ตาสีแดงอยู่บนหอคอยครับแต่ว่าเราไม่รู้ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยตีกันไปทำไมที่มาของความขัดแย้งคืออะไรอันนี้เนี่ยพอจะเห็นภาพไหมครับ 1899 ก็เป็นแบบนั้นเลยแต่ถึงจะเป็นแบบนั้นครับตัวหนังเองก็ทิ้งเบาะแสไว้พอสมควรผมเนี่ยจะลองมาปะติดปะต่อดูเพื่อจะได้พยายามทุกคนเนี่ยกลับไปสู่จุดเริ่มต้นของเรื่องราวก็แล้วกันครับผมจะไม่ขอเล่าฉากในซีรีส์ซ้ำนะครับเพราะมันจะยิ่งสับสนเข้าไปอีกซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนที่กำลังทำคลิปนี้เนี่ยก็สับสนอยู่เหมือนกันครับเหตุการณ์เริ่มเรื่องของ 1899 ที่อยู่บนเรือเคเบลอสนั้นไม่ใช่ simulator แรกของผู้สร้างอย่างมอยราแน่นอนครับ simulator แรกนั้นคือห้องเด็กเล็กใต้ดินที่เราเห็นกันในตอนที่ 7 และตอนที่ 8 เรื่องนี้ก็จะไปสอดคล้องกับเหตุผลที่เธอเนี่ยต้องการจะอยู่กับลูกต่อด้วยครับเราไม่รู้ว่าในโลกความจริงชะตากรรมของอีเรียตนั้นเป็นยังไงเขาอาจจะตายแล้วและตอนนี้ก็เป็นแค่ความทรงจำที่อยู่ใน simulator หรือจะนอนเป็นเจ้าชายนิทราอยู่ก็ได้ครับเรารู้แค่ว่าจากคำพูดของแดเนียลเท่านั้นว่าเขากำลังจะตายครับและด้วยวิธีการบางอย่างมอร่าเนี่ยสามารถย้ายสามัญสำนึกของเด็กชายมาไว้ที่โลก simulator ได้และทำให้เขาเนี่ยลืมเรื่องราวของโลกแห่งความเป็นจริงไปขอเสริมจุดนี้นิดหนึ่งนะครับเข็มฉีดยาเนี่ยนี่คือตัวแทนของสิ่งที่ใช้แทรกแซงความทรงจำครับสีดำใช้ลบสีขาวใช้ในการคืนความทรงจำใน simulator นี้ใช้รูปแบบของเข็มฉีดยาครับความจริงมันอาจจะเป็นโค้ดหรือว่าโปรแกรมคอมพิวเตอร์บางอย่างก็เท่านั้นเอง ต่อมาก็คือโลกจำลองครับถ้าเกิดว่าให้เดาจากข้อมูลข้างต้นครับโลกจำลองของมอร่าในช่วงแรกเนี่ยน่าจะมีแค่ตัวเธอเองแดเนียลและลูกชายในห้องเด็กเล็กเท่านั้นครับมอร่าเนี่ยสร้างโลกจำลองนี้ขึ้นเพื่อจะได้ใช้เวลาอยู่กับลูกในแบบที่ความเป็นจริงไม่มีทางเกิดขึ้นได้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นทำไมฉากของโลกจำลองจากห้องเด็กเล่นกลายเป็นเรือข้ามสมุทรไปได้ครับสิ่งที่แน่นอนก็คือมอยร่านั้นเป็นคนสร้างมันขึ้นมาอยากอยู่กับลูกครับก็เลยสร้างสถานที่ที่จะได้อยู่กับลูกแต่ว่าแรงจูงใจแบบไหนถึงจะสร้างเรือเดินสมุทรแบบนี้ขึ้นมาได้เหตุผลที่เดาได้ก็คือแม้จะอยู่ใน simulator กับครอบครัวแล้วแต่มอร่านั้นก็ไม่ได้พบกับความสุขที่ใฝ่หาครับเธอรู้ดีว่าโลกที่สร้างขึ้นมานั้นเป็นเพียงแค่ภาพมายาเท่านั้นเธอรู้อยู่แก่ใจว่าอีเลียดนั้นไม่สบายดีอยู่ข้างนอกอาจจะตายแล้วหรือไม่ก็ได้ตามที่ผมบอกนะครับความทุกข์ในอกของเธอเนี่ยไม่มีทางหายไปดังนั้นเธอจึงเลือกที่จะลืมครับการลืมนั้นเป็นหนทางเดียวที่จะหยุดความเจ็บปวดได้อย่างแท้จริงอย่างน้อยก็ในความคิดของเธอครับซึ่งอย่าลืมจุดนี้นะครับเราไปต่อกันที่ว่าทำไมถึงต้องเป็นเคอร์เบลอสทำไมต้องเป็นเรือลำนี้คนอื่นเข้ามาเกี่ยวข้องได้ยังไงอันนี้เนี่ยผมขอเริ่มกันที่โลกแห่งความจริงกันก่อนครับในปี 2099 นั้นมอยราและคนอื่นๆอยู่บนยานที่ใช้เดินทางข้ามอวกาศครับโพรมีเทียสเราไม่รู้ว่าพวกเขาออกเดินทางมานานเท่าไหร่แล้วมันอาจจะเป็นการเดินทางที่กินเวลาหลายสิบหรือหลายร้อยปีมันอาจจะเป็นการจำศีลซึ่งนั่นก็คือหนึ่งในวิธียอดนิยมที่นักเดินทางอวกาศมักจะใช้กันในหนังไซไฟครับคิดว่าเรื่องนี้ก็คงไม่ต่างกันมอยร่าและทีมงานอาจจะเป็นคนที่คิดค้นเรื่อง simulator นี้ขึ้นมาระหว่างที่ทุกคนกำลังหลับอยู่มอยร่าก็อาจจะพาลูกเรือทั้งหมดเข้าไปอยู่ในโลกจำลองโดยที่ไม่ต้องขอความยินยอมครับนี่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้ทุกคนนั้นมาอยู่ที่นี่ครับถึง 1,423 คนต่อมาก็คือจุดที่ยากที่สุดแล้วครับ เรือเคเบิลลอสเนี่ยมันคือยังไงกันแน่โปรเจกต์ตั้งต้นของมันมีไว้เพื่อลืมอย่างแน่นอนครับแต่ตัวละครที่เราเห็นล้วนแล้วแต่มีปมบางอย่างที่ต้องการหลีกหนีกันทั้งนั้นตรงจุดนี้ก็เป็นที่น่าสงสัยว่าปมของแต่ละตัวละครเนี่ยมันเป็นเรื่องจริงหรือว่าเป็นแค่ความทรงจำปลอมๆที่มอยราสร้างมันขึ้นมาเท่านั้นแต่ผมรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นอย่างหลังมากกว่าเคเบิลลอสนั้นออกเดินทางและไม่เคยไปถึงจุดหมายมันจะเจอเข้ากับพายุแล้วก็เริ่มต้นใหม่อย่างนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่ามันไม่ได้ต้องการไปไหนเลยครับแค่เป็นสถานที่ที่เอาไว้หลบหนีจากความจริงก็เท่านั้นผู้โดยสารและลูกเรือทุกคนเนี่ยไม่รู้ตัวเลยว่าได้อยู่ในโลกจำลองรวมถึงตัวของมอยร่าเองด้วยครับหนำซ้ำเธอยังแอบซ่อนโค้ดลับที่สามารถใช้หยุดการจำลองได้ทุกคนจึงติดอยู่ในลูปอันไม่จบสิ้นนี้ครับผมคิดว่าเคเบิลลอสในช่วงแรกเป็นแบบนี้ครับต่อมาก็คือแล้วมันเปลี่ยนเป็นเหตุการณ์ใน 1899 ที่เราดูได้ยังไงมันเปลี่ยนไปก็เพราะว่ามีคนแทรกแซงครับมอยร่านั้นเป็นผู้สร้างก็จริงแต่ว่าเธอสูญเสียการควบคุมมันไปแล้วจากการโดนลบความทรงจำครับดังนั้นการควบคุมจึงไปอยู่กับคนที่รู้ตัวว่าโลกใบนี้ถูกจำลองขึ้น แล้วมีใครกันบ้างล่ะก็แดเนียลครับเฮนรี่คนที่เป็นพ่อเคียรันพี่ชายของเธอที่เรายังไม่เห็นตัวครับอาจจะนับเซบาสเตียนคนที่เป็นต้นหนด้วยก็ได้พวกเขาล้วนแล้วแต่รู้ตัวครับว่าโลกนี้ถูกจำลองขึ้นวนลูปไม่รู้จบอยู่และต้องการจะออกไปครับเรามาเจาะกันเป็นคนๆดีกว่าครับว่าแต่ละคนเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างเริ่มต้นที่แดเนียลครับคนที่เป็นสามีเขาเนี่ยน่าจะไม่เคยลืมเลยครับว่าตัวเองนั้นอยู่ในโลกจำลองเขาพยายามจะปลุกภรรยาขึ้นมาเพราะว่าต้องการให้เธอตื่นเพื่อจะได้ไปแก้ปัญหาที่อยู่นอก simulator ตัวของแดเนียลเนี่ยแทรกแซง simulator โดยใช้โพรมีเทียสมาประวิงเวลาให้ loop แต่รอบนั้นเกิดช้าลงเพื่อที่เขาจะได้มีเวลาหากุญแจเพิ่มมากขึ้นมาต่อกันที่เฮนรี่ครับคนนี้เนี่ยเป็นคนที่สร้างความปวดหัวให้กับผมมากที่สุดเขารู้ตัวได้ยังไงว่าอยู่ในโลกจำลองมีความเป็นไปได้หลายแบบทีเดียวครับเขาอาจจะรู้ตัวด้วยตัวเองก็เป็นได้อย่างที่มอยร่าพูดครับถ้านี่คือโลกจำลองก็แปลว่าต้องมีรูปแบบตรรกะบางอย่างซ่อนอยู่เฮนรี่อาจจะจับจุดได้แล้วก็ตระหนักว่าตัวเองนั้นไม่ได้อยู่บนโลกความจริงแล้วก็คิดหาวิธีออกไปครับ อย่างที่2ก็คือตัวเฮนรี่และมอยร่าเนี่ยอาจจะร่วมมือกันในการสร้างเคเบิลลอสขึ้นมามอยร่ากำเนิด simulator ก็จริงแต่เฮนรี่นั้นเป็นคนกำเนิดเหตุการณ์ครับอย่าลืมนะครับว่ามี dialogue หนึ่งที่ถูกพูดอยู่ในหนังก็คือเฮนรี่นั้นเป็นคนที่ชอบศึกษาพฤติกรรมของมนุษย์มากๆดังนั้นเรื่องราวนี้เนี่ยทั้งคู่ได้ผลประโยชน์ครับฝ่ายหนึ่งได้ลืมความเจ็บปวดอีกฝ่ายหนึ่งได้ใช้โอกาสนี้ในการวิจัยเรื่องสมองและก็พฤติกรรมครับเห็นไหมล่ะครับว่าเหตุการณ์บนเรือนั้นมีความเป็นไปได้หลายแบบตัวละครแต่ละตัวละครนั้นมีบทบาทแล้วก็การตัดสินใจให้เลือกเดินเสมอครับจุดแตกหักของพ่อลูกคู่นี้ก็คือการที่มอยล่านั้นหักหลังด้วยการซ่อนกุญแจนี่แหละครับมันเลยเกิดลูปที่ไม่รู้จบสัญลักษณ์สามเหลี่ยมที่มีขีดคั่นนี้เฮนรี่อาจจะเป็นคนที่ทำเอาไว้ก็ได้ครับเพื่อที่จะได้เป็นการพยายามกระตุ้นให้มอยร่าที่ลืมความทรงจำไปแล้วนึกถึงวิธีออกมาจากโลกจำลองนี้ซึ่งก็คือกุญแจกับพีระมิดครับเขาเนี่ยร่วมมือกับเซบาสเตียนในการค้นหาสิ่งนั้นมาถึงจุดนี้แล้วอาจจะสงสัยว่าแล้วทำไมตัวของแดเนียลกับเฮนรี่ไม่ร่วมมือกันให้จบๆไปเลยจะมาแย่งกันไปทำไมตอนแรกผมก็สงสัยอยู่เหมือนกันครับแต่พอคิดดีๆครับสิ่งที่ต้องการมันคล้ายกันก็จริงแต่อาจจะไม่เหมือนกันก็ได้ครับแดเนียลนั้นอาจจะต้องการปลุกแค่มอยร่าให้ฟื้นขึ้นมาครับแต่ตัวของเฮนรี่นั้นอาจจะต้องการที่จะหยุดทั้งระบบมันลงไปเลยนี่คือความแตกต่างครับส่วนตัวละครอย่างเคียรันผู้เป็นพี่ชายที่เรายังไม่ได้เห็นหน้าตาเนี่ยอันนี้ข้อมูลน้อยสุดๆครับแต่อาจจะเดาได้ครับว่าบางทีเนี่ยตัวละครนี้อาจจะเป็นคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องราวสุดท้ายทั้งหมดนี้ก็ได้ครับจากคำพูดที่เฮนรี่พูดกับลูกสาวถึงพี่ชาย เขาเป็นคนสุดท้ายที่แกควรห่วงแปลว่าสถานะของเคียรันนั้นก็ไม่ได้อยู่ในจุดเดียวกับพวกเขาไหนจะสิ่งที่แดเนียลบอกอีกว่าเคียรันนั้นพยายามจะแทรกแซงทุกอย่างเขาคือปัญหาที่มอยร่าต้องไปแก้ยังมีความลับมากมายเกี่ยวกับจดหมายที่เขาส่งมาให้ลูกเรือและมอยร่าครับซึ่งก็ไม่มีทางจะเดาได้ในตอนนี้เลยต้องรอซีซั่นถัดไปจริงๆครับทั้งหมดทั้งมวลก็คือที่มาลากไปถึงตอนจบของซีซั่นที่1ครับผมเนี่ยพยายามปะติดปะต่อทุกอย่างแล้วจริงๆมันก็ได้ออกมาประมาณนี้ก็อย่างที่บอกไปครับว่า 1899 นั้นไม่ได้เริ่มต้นจากจุดแรก มันพาเราไปดูจุดอวสานของอีเวนต์อีเวนต์หนึ่งในจักรวาลของมันก็เท่านั้นครับ ส่วนที่มาของมันเรายังไม่รู้แน่ชัด แล้วเหตุการณ์มันจะเป็นยังไงกันต่อ ก็ต้องดูซีซั่นถัดไปครับ เรื่องราวเนี่ยมันมีแต่ความสงสัยเต็มไปหมด การดำเนินเรื่องแบบนี้เนี่ยคุ้นๆกันไหมครับ แบบเดียวกับที่ Dark ทำนั่นแหละ ผมก็เลยขอยกคำนี้มาใช้ครับ จุดเริ่มต้นคือจุดจบ แล้วก็จุดจบคือจุดเริ่มต้น ยังมีเรื่องราวมากมายที่รอการถูกเล่าอยู่ แต่ผมต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าสิ่งที่พูดมาทั้งหมดในคลิปนี้เนี่ยเป็นเพียงแค่การคาดเดาครับ อาจจะมั่ว 100% หรือมันจะถูกบ้าง เพราะว่าทั้งหมดนี้เนี่ยเดามาจากสมมติฐานเดียวนะครับ ยังมีความเป็นไปได้อีกมากมายในจักรวาลของ 1899 นี้ครับ ถ้าเกิดว่าเราคิดเล่นๆว่า 2099 เองก็ยังไม่ใช่โลกจริงเหมือนกับสิ่งที่เกิดขึ้นในซีรีส์หลายๆเรื่องครับ มันคือ simulator ซ้อนใน simulator ซ้อนใน simulator มันจะเป็นยังไง แล้วมีอะไรใน 1899 บ้างที่ไม่จริง พอคิดแบบนี้เนี่ยก็ไปไม่รู้จบครับ บางทีแล้วเคียรันอาจจะไม่มีอยู่จริง ทุกคนอาจจะไม่มีอยู่จริง อาจจะมีแค่มอยล่า หรือสุดท้ายถ้าเกิดว่าจะเฉลยออกมาแล้วเป็นคนบ้าที่อยู่ในโรงพยาบาลก็ได้ทั้งนั้นแหละครับ แต่ว่าก็นั่นแหละครับ อย่าไปคิดมาก อย่าไปเดาเยอะเลย ยังไงก็รอดูซีซั่นหน้ากันดีกว่า จริงๆแล้วมีการวิเคราะห์แล้วก็เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยอีกเยอะมากครับในซีรีส์เรื่องนี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้ากันดีกว่าครับ วันนี้ผมปวดหัวแล้วละครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ